นี่เด้อ ข้าวโพดเด้อ นี่เด้อ ส่งมาเลยนี่ ข้าวโพดส่งมาจากไอ้กันทยาพาทัวร์ กันทยาพาทัวร์ ส่งมาให้ยูทูบเบอร์จอมขี้เกียจเด้อ เด้อ แกะเบิ่ง เบิ่งกล่องยับอยู่นี่ คุณเด้อจ้า คุณกันทยาพาทัวร์ สำหรับข้าวโพดเด้อจ้า มาเบิ่ง เฮาต้มข้าวโพดกันเด้อ ต้มข้าวโพดเด้อ มื้อนี้ต้มข้าวโพด ต้มข้าวโพดเด้อจ้า คุณกันทยาส่ง พาทัวร์ส่งให้เด้อ ข้าวโพด ส่งมาให้ยูทูบเบอร์จอมขี้เกียจเด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า กำลังต้มเด้อ ฝาหม้อก่อน นี่ข้าวโพดเด้อ มาจากคุณตากันทยาพาทัวร์เด้อ นี่ต้มสุกแล้ว มา เฮาก็จะมาทำการกิน สุกแล้ว โห ฮ้อน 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 เออ ฮ้อน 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 ฮ้อนเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง ฮ้อนเด้อ ฮ้อนเด้อ กินนะ แซ่บ แซ่บ หวาน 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 ข้าวโพดสระแก้ว หวาน หวาน